นี่ฮะ กินซีฟู้ดบุฟเฟ่มันต้องแบบนี้ฮะ กินทั้งตัวแบบนี้เลยฮะ จิ้มเข้าไป สะใจเนาะเธอเนาะ
อืม
<laughs> ควันออก ดูฮะ ไฟแรงๆ ร้อนๆ แบบนี้นะฮะ ย่างแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ กุ้งดู
แล้วชอบน้ำจิ้มของที่นี่เขามากมันจะเป็นข้นๆแบบเนี้ย
ดูพริกดูดิ สะใจเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่
สามชั้นย่างหอมๆนะฮะกับน้ำจิ้มพริกเดือดๆ
เราต้องย่างแบบ เกรียมๆด้วยนะเธอ
น่ะมันจะกรอบๆเนาะดูฮะให้ดูกันใกล้ๆนะครับ สามชั้นย่างน้ำจิ้มหอมๆแบบนี้นะครับ มาครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่พัทยานะครับพามากินหมูกระทะซีฟู้ดบุฟเฟ่นะฮะที่นี่คือคนละ259 บาทกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเนาะเธอเนาะ
ใช่จะบอกว่าร้านเนี้ยเขาเป็นร้านแรกๆเลยนะน่าจะเป็นตำนานของพัทยาเลยเขาชื่อร้านนินจาหมูกระทะนะจะอยู่ในซอยสยามคันทรีคลับเยื้องๆกับตลาดไร่วนาสินเนาะ
ให้ดูลายตักอาหารของที่นี่ครับคือกว้างมากทุกคนของกินเล่นคือเยอะแต่เดี๋ยวผมพาดูฝั่งซีฟู้ดก่อนนะอันนี้คือซีฟู้ดมีเป็นกุ้งขาวนะฮะมาตัวใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็กุ้งก้ามกรามเนาะเธอเนาะ
ใช่
กินได้ไม่อั้นนะฮะมีปลาหมึกเสียบไม้มีหมึกตัวใหญ่ๆนี่เธอดูหมึกตัวใหญ่มากแล้วก็จะมีเป็นหนวดหมึกเนื้อปลาท้องปลาแซลมอนแมงกะพรุนนะฮะแล้วก็เป็นปูม้าเนาะเธอเนาะ
ใช่ก็คือหยิบไปได้ไม่อั้นเลยเธอ
ใช่และกินไม่จำกัดเวลาเธอนั่งกินเข้าไปดิ
ใช่ นั่งตั้งแต่ร้านเปิดเดี๋ยวร้านปิดไปเลยนะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนหมูโซนเนื้ออะไรแบบนี้นะฮะก็จะเป็นหมูหมักเนื้อหมักหมูสับอะไรแบบนี้เนาะจะมีให้เลือกเยอะมากเป็นหมูหมักน้ำผึ้งหมูหมักซอสไวน์แดงอะไรแบบนี้นะเครื่องนงเครื่องในหอยหวานนะฮะมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยเอาไปย่างนะนี่ฮะอันนี้จะเป็นหอยแมลงภู่อบชีสเนาะอันนี้จะเป็นของกินเล่นเบคอนพันไส้กรอกนู่นนี่อะไรคือเยอะมากอะเธอ
เอาจริงแค่กินทุกอย่างที่หมดเนี่ยก็จุกแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว
แล้วที่ชอบคือที่เนี่ยเขาจะมีสามชั้นสไลด์สันคอสไลด์มาให้เราด้วยคือเป็นแผ่นสวยๆเลยอะแล้วก็มีเนื้อสไลด์ด้วยเธอ
ใช่ฮะเนื้อที่นี่ก็คือเป็นเนื้อสไลด์มาแผ่นสวยๆแบบนี้นะฮะจะอยู่ในตู้วางแช่ไว้แยกต่างหากแบบนี้นะฮะทุกคน
ทีเด็ดของเขาก็คือขาหมูที่เนี่ยขาหมูเขาเด็ดมากเราเคยมากินแล้วมาแบบน่องใหญ่ๆแบบนี้เลย
ของกินเล่นที่นี่มีเยอะจริงฮะทุกคนให้ดูนะฮะภาพกว้างๆลายยาวไปนู่นอันนี้คือเป็นของกินเล่นอย่างเดียวนะเธอ
ใช่ที่แบบเขาปรุงสำเร็จแล้วเป็นพวกกับข้าวอะไรพวกนี้
ใช่ฮะ นี่ฮะอันนี้จะเป็นโซนของทอดนะครับให้ดูกันช้าๆนะฮะเป็นของทอดมีทุกอย่างที่โลกนี้จะทอดได้ก็คือทอดมาหมดละ
หนังไก่ทอดก็มีหอยแมลงภู่ที่แบบเขานึ่งมาให้แล้วก็มี
ใครชอบกินบะหมี่หยกอะไรแบบนี้นะและให้ดูฮะยำที่นี่คือมีเยอะมากจะเป็นยำไส้ตันนะครับแล้วก็มียำตีนไก่เนาะ
ใช
มาเป็น่ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับที่เด็ดคือยำปลาหมึกนี่เธอดู ปลาหมึกคือมาเป็นช่อๆชิ้นๆแบบนี้เลยเธอดูนี่น้ำยำมาแซ่บๆเนาะอันนี้เพิ่งเคยเห็นเลยจะเป็นยำสามกรอบนะฮะจะมีเป็นถั่วเป็นกุ้งมาตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นปลาหมึกทอดเนาะ
ให้ดูยำคอหมูย่างเธอคือน่ากินมากอันนี้เราชอบมากเดี๋ยวตักไปด้วย
แล้วคอหมูย่างคือมาชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ
ใช
อันนี้ก็จะเป็นยำหมูยอ
่ยำหมูย ข้าวผัดหรือว่านี่เธออันนี้คือเด็ดมากเป็นปูม้าผัดผงกะหรี่ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในไลน์บุฟเฟ่ด้วยเธอดู
อันนี้จะเป็นกุ้งเนาะ
อันนี้เป็นกุ้งทอดกระเทียม
กุ้งทอดกระเทียมมาเป็นตัวชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับผัดกระเทียมมาหอมๆนะฮะมาเป็นตัวช่อๆเลยนะฮะทุกคนและทีเด็ดอีกอย่างนะฮะที่นี่คือน้ำจิ้มนะครับที่นี่เขาจะมี3น้ำจิ้มให้เลือกนะเป็นน้ำจิ้มนินจาเป็นน้ำจิ้มหวานแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแต่ละอย่างก็คือมาแบบพริกเดือดๆนะฮะทุกคนหรือใครชอบเผ็ดนะก็เติมพริกเติมกระเทียมได้เนาะเธอเนาะ
เราจะแอบบอกว่าผักที่เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากใครสายคลีนนะตักมาให้ทุกอย่างเลย
โอ้โหดูดิฮะอันนี้คือให้ดูภาพช้าๆนะครับไข่ไก่เส้นมาม่าเส้นวุ้นเส้นผักอะไรก็คือมีหมดทุกอย่างผลไม้คือรวมหมดแล้วนะ
ใช่คือ
ที่เราให้ดูนี่คือไม่มีจ่ายเพิ่มเลยนะของหวานนะฮะที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะนะครับเป็นพวกน้ำแข็งใสนะแล้วเราก็ตักเครื่องเอาเองแบบนี้นะครับเครื่องเขามีให้เลือกแบบจุกๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีเป็น station ส้มตำนะครับแต่เขาให้ตำเองนะทุกคนแล้วแต่รสมือคนเลยอยากตำแบบไหนก็นี่ฮะเราจะบอกว่าเขาจะมีเตาเป็นเตาใหญ่ๆไว้ย่างซีฟู้ดเนาะเธอเนาะ
ใช่
สาดลงไปเลย
อันนี้เราก็คือเอามาย่างได้ฟรีเลย
นี่ฮะหมึกเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะสาดเข้าไปเลย <laughs> กินบุฟเฟ่ต์มันต้องแบบนี้เนาะ
ใช
อันนี้เป็น่ปูเธอต้องแกะหนังย่างก่อนอะ
ได้ได้ได้
เอาไปแกะหนังย่างก่อนดูฮะไฟแรงๆร้อนๆแบบนี้นะฮะย่างแป๊บเดียวเท่านั้นแหละกุ้งดู <laughs> สุกแล้วนี่
เอาจริงไฟเขาแรงจริงเธอเมื่อกี้ลงไปแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่หมึกคือนี่ย่างยังไงตัวก็ไม่หดไม่ยุบลงเลย <laughs> กินซีฟู้ดบุฟเฟ่มันต้องแบบนี้ฮะกินทั้งตัวแบบนี้เลยฮะจิ้มเข้าไป สะใจเนาะเธอเนาะ
อืม
<laughs> ควันออก <laughs> ทั้งปูทั้งกุ้งอันนี้ผมย่างมาเสร็จแล้วนะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นหอยแมลงภู่เนาะชีสเนาะ
แล้วชอบน้ำจิ้มของที่นี่เขามากมันจะเป็นข้นๆแบบเนี้ย
ดูพริกดูดิ สะใจเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่
สามชั้นชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวพี่น้อง
อืม
เป็นไง ย่างร้อนๆแบบนี้นะฮะโยนเข้าไปในน้ำจิ้มเนาะเธอเนาะ
คือน้ำจิ้มอ่ะมันจะไม่ได้เหมือน feel น้ำจิ้มสุกี้นะทุกคนมันจะออกเปรี้ยวเผ็ด
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเขาเลยทีเด็ดอ่ะบอกเลย
ใช่
เหมือนเบคอนเลยย่างเสร็จแล้วเนาะ
ใช่มันต้องกินกรอบๆแบบนี้มันถึงจะสะใจ
นี่ฮะกับพริกน้ำจิ้มแบบนี้นะฮะ ก็คือย่างเตาเดียวกินรวดเดียวหมดเลย <laughs> นี่ฮะสามชั้นก็คือมาเป็นแบบชิ้นสวยๆแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็จะเป็นหมูหมักนะฮะหมูหมักน้ำผึ้งหมูหมักซอสไวน์แดงตับนะครับที่ผมตักมานะก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวกินไม่หมดโอ้โหดูดิ
เอามาแค่แบบอันที่อยากกินแต่ดูหนึ่งชิ้นก็คือแบบเต็มเตาแผ่นใหญ่มาก
นี่คือ ใช่แผ่นเขาใหญ่จริงทุกคนอันนี้ย่างไม่ต้องนานนะเนื้อบอกเลย
ใช่เพราะเขาแบบทำมาแบบบางกำลังดี
ใช่แล้วกินกับน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้นะทุกคนเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนื้อย่างฮะไป
อืม
น้ำจิ้มที่นี่คือแซ่บจริงนะทุกคนอยากให้มาลอง
ใช่ เออแล้วเนื้อดีไม่เหนียวเลย
เขามีน้ำจิ้มขายเป็นขวดป่าวะเธอ
มีคนละ80เมื่อกี้เห็นใช่
มีเหรอซื้อกลับไปกินไว้ที่บ้านเนาะ
เอาไปติดตู้เย็นไว้เนาะ
แต่จริงอะมากินที่ร้านคุ้มกว่านะบอกเลย
อ่า
259 บาทคือกินยังไง <laughs> กินยังไงกินเล่นๆก็คุ้มอะ
ใช่
นี่ฮะอันนี้เป็นสามชั้นสไลด์สดนะครับใส่เข้าไปแบบนี้เลย บุฟเฟ่มันต้องกินแบบสะใจแบบนี้ กองพะเนินเทินเทิกเข้าไป
กินเป็นภูเขาสามชั้นไปเลย
นี่ฮะ มาเป็นแบบไม่อั้นแบบนี้นะฮะ จวดเข้าไปพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ดู โอ้ยทั้งเนื้อทั้งมันที่นี่เป็นสามชั้นมันน้อยเนาะ
ใช่ คือแล้วแต่เราชอบเลยอ่ะจะเลือกเป็นแบบสไลด์บางๆหรือว่าแบบที่เขามีในร้านบุฟเฟ่ก็ได้เนาะ
ใช่ ในไลน์บุฟเฟ่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ผมให้ดู นี่เป็นแบบสามชั้นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะเหมือนตอนแรกที่น้องแจ่มกินอ่ะ
ใช่ มันก็จะหนาขึ้นมาหน่อย
แต่อันนี้จะเป็นสามชั้นแบบที่อยู่ในแบบสไลด์สดอะเนาะ
นี่จะบอกเคล็ดลับกินง่ายๆสไตล์เราเพิ่มความสะใจราดน้ำจิ้มลงไปแบบนี้
สามชั้นย่างหอมๆนะฮะกับน้ำจิ้มพริกเดือดๆน่ะมันจะกรอบๆเนาะ
เราต้องย่างแบบ เกรียมๆด้วยนะเธอ ใช
แล้วก็จะเป็นห่อมน้ำจิ้มออกไปเลยเนาะ
ใช่
ดูฮะให้ดูกันใกล้ๆนะครับ สามชั้นย่างน้ำจิ้มหอมๆแบบนี้นะครับ เป็นไงที่เด็ดที่บอกแล้วสูตรเนี้ย
อืม โคตรสะใจเธอ
นี่สามชั้นย่างกรอบๆนะฮะไปฮะ
นี่ จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปอีกเพิ่มความแซ่บ
เหมือนหมูปิ้งสูตรอากงไงเคยเห็นไหม
อืมย่าง
ถ้าคนกรุงเทพอาจจะรู้จัก
ได้ย่างแล้วก็จิ้มแล้วก็ย่างแล้วก็จิ้ม
ใช่นั่นแหละ ดูสิ
อืม
ย่างมาแบบเดือดๆร้อนๆแบบนี้นะฮะ กับพริกกับน้ำจิ้มนะฮะไปฮะ
อืมเธอมันได้ feel หมูปิ้งอากงจริงนะ
ใช่มันจะเหมือนหมูปิ้งอากงเลย
คือน้ำจิ้มมันซึมเข้าเนื้อไปอ่ะ
ใช่ <laughs> โอ้ยควันขึ้นฟ้าเลยของกินเล่นที่นี่ก็คือไม่เล่นนะจ๊ะดูยำปลาหมึก หมึกมาเป็นช่อๆแบบนี้เลยนะฮะไปฮะ ก็ยำแซ่บ
อืมพอ
ๆเป็นไง
ยำเขาแซ่บจริงแล้วเขาเหมือนใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ยมันจะกรอบๆแบบคางปลาหมึกปะ
เอ็นหมึกคางหมึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
มันจะกรุบกรุบกับกับอ่ะ นี่ฮะอันนี้อยากให้เธอลองมากจะเป็นยำไส้ตันเธอจ๋า จริงๆไส้ตันคือบอกว่าแพงมากนะ
ใช
ไปซื้อตามต่ลาดนี่ นี่ฮะ
นี่ก็คือเขาให้มาแบบชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันนะเนี่ย
มันจะกรึบกรึบ มันจะไม่เหมือนยำไส้อ่อนนะทุกคนมันจะกรึบกรึบกว่า
อืม ใช่
เหนียวเหนียวนิดนึง
แล้วดู ชิ้นหนึ่งก็คือใหญ่มาก
คล้ายๆกระเพาะหมูอะอารมณ์คล้ายๆนั้นแต่ว่าจะไม่เหนียวเท่า
อืม ใช่แล้วเนี่ยไม่คาวเลย
ใช่ โอ้โห
อืมพอก่อน
อร่อยไหม
อยากให้ดูยำสามกรอบของที่นี่คือเขาใช้กุ้งทอดมาแบบไซส์ใหญ่ๆเลยแล้วก็มีเป็นหมึกทอดเป็นเหมือนกุนเชียงเนาะ
แล้วก็เป็นถั่วเป็นอะไรอย่างงี้เนาะ
นี่ ใช
กับเค่รื่องยำเนาะแบบนี้ครับ
อืม
เป็นไง
อันเนี้ยจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
นี่ฮะปลาหมึกทอดชิ้นใหญ่ๆนะ
อืม แล้วถั่วคือมันมาก
<laughs> มันไม่ใช่ของกินเล่นแล้วเนี่ยกุ้งให้อยากให้ดูกุ้งเห็นไหมให้ดูชัดๆเห็นไหม
อืม
ดูดิกุ้งไซส์เป้งเลยอะนะ
ไซส์ใหญ่มาก อือหือ
<laughs> เต็มปากไปหมดแล้ว <laughs> นี่จะเป็นของโปรดน้องแจ่มนะฮะยำคอหมูย่างโอ้โหหมูย่างมาชิ้นใหญ่ๆเนาะ ไม่ต้องกินหมูกระทะแล้วกินยำคอหมูย่างนี่แหละ <laughs> ใช่
อ่า กินของกินเล่นจนจะอิ่มแล้วเนี่ย
เขาจะยำใส่แตงกวากรอบๆมาเนาะ
ใช่อืมอืม
คอหมูย่างเป็นคอหมูย่างติดมันหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ชอบมากมันเน้นๆแบบเนี้ย
น้ำยำเขาออกรสชาติเป็นไงเธอ
คือมันออกแบบเปรี้ยวเผ็ดนะแต่ไม่ได้เผ็ดจัดขนาดนั้นเธอ
อ๋อ คนไม่กินเผ็ดกินได้ไหม
กินได้แล้วดูหมูคือให้มาชิ้นใหญ่มาก
นี่ฮะอันนี้จะเป็นขาหมูนะครับเราเอาตรงขากี่มาเลยนะ
<laughs>
ยกขามาเลยจ้ะ <laughs> กินมาสะใจเนาะเธอเนาะ
ใช่
นี่ฮะ
นี่มา
ราดไปแบบนี้นะฮะ
ขออนุญาตใช้มือเลยตรง
เป็นไง
เธอ
หนังมันนุ่มๆเหนียวๆเนาะ
ดู มันดึงๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นคอลลาเจนตรงเนี้ย
ค่ะ หลุดเลย
เฮ้ยเขามีข้าวเปล่าป่าวะตักข้าวเปล่ามาดิ <laughs> นี่ฮะอันนี้จะเป็นกุ้งย่างนะครับผมแกะให้แล้วนี่เป็นไงด้วยความรักภรรยา
มีข้าวผัดอยู่ จ้ากิมิโนโตะต้องเข้าอีกวะเนี่ย
นี่
นี่อันนี้เขามีซีฟู้ดให้ด้วยนะราดน้ำจิ้มให้ฉ่ำๆ
นี่ฮะไปฮะ เนื้อกุ้งหวานๆเนาะเธอเนาะ ย่างมาแบบสุกกำลังดีแบบนี้
เต็มคำมาก
ไปฮะ อันนี้ก็เต็มคำเกิน
เข้าปากไปหมดแล้ว
ปูยังไม่ได้เริ่มกินเลยนะฮะนี่หอยเชลล์หอยแมลงภู่ยังไม่ได้ย่างเลยให้ดูฮะให้ดูใกล้ๆชีสคือเขาโรยมาแบบนี้เลยนะในตู้เขาก็โรยแบบนี้นะคือเราไม่ได้มาเพิ่มเองนะ
ใช่ คือโรยทุกชิ้นเลย
ใช่ฮะแล้วก็จะเป็นเนื้อบาร์บีคิวอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะขอตัวกินมั่งแล้วทุกคน
ไปทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินต่อก่อนนะเหมือนฝนจะตกแล้วถ้าใครอยากตามมาร้านนี้เขาชื่อร้านนินจาหมูกระทะนะจะอยู่ในซอยสยามคันทรีคลับเนาะเยื้องๆกับตลาดไร่วนาสินเขาเปิดตั้งแต่
ใช่
5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มเลยใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราใส่พิกัดไว้ให้ในโพสต์นะจะบอกว่าคนละ259คือคุ้มมากนะคือไม่จำกัดเวลาด้วยแต่เขาไม่ได้รวมน้ำรวมเครื่องดื่มเนาะ
ใช่ใช่แต่ขนมอะไรคือรวมหมดแล้วนะ
ใช่ขนมส้มตำของหวานเลยคือมีหมดไปเธอขออีกคำหนึ่ง
ไปฮะ โอ้โหพี่แกะให้ก็คือกินหมดเลย
มากิน
<laughs>